คนวันนี้วันศุกร์ที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ Sayrung มาเที่ยวตากอากาศบางปู ตอนนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนชมวิวตากอากาศบางปูโดยที่เราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ แต่ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับดอกโกงกางก่อนค่ะ นี่ค่ะ นี่คือดอกโกงกาง ถ้าใครไม่เคยเห็นนะคะ นี่ดอกโกงกาง แล้วมีลูกโกงกางด้วย นะคะ ข้างบนคือลูกโกงกาง ดอกบาน อันนี้คือดอกตูม นี่ นี่คือดอกตูมมันดอกบานเห็นปะ อ่า อ่า ดอกบาน อันนั้นลูกมัน นี่คือต้นโกงกางค่ะ เห็นไหมอืม นี่คือต้นโกงกางไป เราไปชมป่า เอ้ย เราไปชม ตากอากาศบางปูกัน let's go เที่ยวตากอากาศบางปูวันศุกร์ครับ มา บายบาย ทุกคนดูสิคะ ตากอากาศบางปูนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสามโมงกว่าๆนะคะ คนเยอะนะ ไม่ใช่คนน้อย ถึงจะดูแดดร้อนนะคะ แต่ลมเย็นมากค่ะ มันก็เลย มันก็เลยลงตัวนะคะ นี่คือข้อดีของตากอากาศบางปูค่ะ จะสังเกตเห็นว่าบ่ายสามแดดร้อนขนาดนี้ก็ยังมีคนเยอะ นะคะ ซึ่งมันมีข้อดีตรงที่มันมีนกเยอะมากค่ะ มันมีนกเยอะมากที่เป็นจุดจูงใจของคนที่มาดู แล้วก็ ถึงแดดจะร้อนแต่ลมก็เย็นค่ะ ลมพัดเย็นมาก มันก็กลบความร้อนของแดดไปได้นะคะ นี่คือเราจะให้ชมแล้วนะ นกเยอะมากเลย แล้วทะเลก็มีคลื่นด้วยค่ะ ทะเลมีคลื่นก็แปลว่ามีลมค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูน้ำทะเล อืม ทะเลมีคลื่นค่ะ นี่ ทะเลมีคลื่น แล้วก็มีนกเยอะมากนะคะ ช่วงนี้นะคะ มีนกเยอะมากเลยนะคะ ถ้าใคร มองหาที่เที่ยวในวันหยุดพักผ่อนนะคะ ไม่รู้จะไปไหน ก็มาเที่ยวตากอากาศบางปูนะคะ มาตอนเย็นๆแดดไม่ร้อนแบบนี้ แล้วก็มีพระอาทิตย์ตกดิน แล้วก็มีนกเยอะมากนะคะ ก็แนะนำให้มาเที่ยวตากอากาศบางปูได้นะคะ ช่วงนี้ นกเยอะมาก แล้วก็ลมถึงจะแดดแต่ลมแรงมากอะ ลมแรงจนมันกลบความร้อนของแดดไปเลยอะ ร้อน ดูสิ นกเยอะมากบินโฉบหัวเราเลยนะ บินโฉบหัวเราไปมาเลยอะ นี่ค่ะ ตัวนี้เขาไม่บิน นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนายแบบ นายแบบตัวที่ไม่บินค่ะ เพราะปกติตากอากาศบางปูเราจะเห็นแต่นกบิน เราก็จะมาชมตัวที่เขาไม่บิน เราจะได้รู้ว่านกที่มานี่เป็นนกอะไร ซึ่งเราบอกไว้ก่อนว่าเราไม่รู้จักนกหรอกนะ แต่เขาขึ้นเก่งอ่ะ นกเยอะมากค่ะสวยมากถึงจะแดดนะ ถึงจะแดดนะคะ ถึงจะแดดนะ แต่ว่าลมเย็นมากเลยค่ะ แล้วนกก็เยอะมากด้วย เดี๋ยวจะพาดูสามร้อยหกสิบองศา เดี๋ยว Sayrung จะเดินวนเป็นวงกลมนะคะ เพื่อให้เพื่อให้เห็นวิวสามร้อยหกสิบองศา Sayrung จะเดินวนเป็นวงกลม <laughs> เพื่อให้เห็นวิวสามร้อยหกสิบองศา นี่ดูนก นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินวน เพื่อให้เห็นนกสามร้อยหกสิบองศา นกเยอะมากค่ะ โอ้สุดยอด ดูดิ นกเยอะมากดู นกเยอะมากค่ะ โอ้สุดยอด เยอะมาก ดูค่ะ เยอะมากเลยอ่ะ แบบไม่กลัวคนด้วยนะ มันไม่กลัวคนด้วยค่ะ มันเยอะมากอะมีหน้าดำด้วยนะดูดิ มีนกหน้าดำด้วยค่ะ เนี่ยนกหน้าดำ มีนกหน้าดำกับนกหน้าขาว ดูดิ มันไม่กลัวคนด้วยอ่ะ เนี่ยค่ะ เขาจะมีนกหน้าขาวกับนกหน้าดำเห็นปะ อันนั้นหน้าขาว อันนี้หน้าดำ เออ มีนกสองแบบนะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมเขาจะมีสองแบบนะคะ มีแบบหน้าดำแล้วก็มีแบบหน้าขาวเนี่ยเขาก็จะยืนนิ่งๆอย่างนี้เลยค่ะ ยืนนิ่งๆแบบไม่กลัวคนเลยอะ เนี่ยแล้วแบบมียืนแบบนี้ด้วยนะเท่มากค่ะ นี่ยืนเรียงกัน มีแบบยืนเรียงกันเป็นแถวเลยค่ะ ดูดิ สุดยอดเลย <laughs> โอ้ยนี่ยืนเรียงแถวเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยอ่ะ โอ้สุดยอดเลยอ่ะ นี่ ดูสิคะ ยืนเรียงแถวเป็นระเบียบเรียบร้อยมาก น่ารักมากเลยค่ะ ถ่ายรูปให้ไหม <laughs> นี่ค่ะ มีคนมาถ่ายรูปด้วย เนี่ยเขามาถ่ายรูปนกยืนเรียงแถวค่ะคุณ ดูดีน่ารักมาก เดี๋ยว Sayrung ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เราอยากถ่ายรูปนกยืนเรียงแถวค่ะสวัสดีค่ะ